ฮ่าวันนี้เราจะมาเล่นแพนภาซอมบี้กันดีเช่นเคยนะ แต่ก่อนอื่นนะคะเราต้องไปดูที่สมุดก่อน อู้ อัปเกรด อืม โอเค วันนี้จะมารีวิวมินระเบิดนะ เออ ก็ เจ้าตัวนี้ก็ใกล้จะได้แล้ว พีชูเตอร์ โอเค วันนี้จะไปเล่นในโหมดนี้ก็แล้วกันนะ โหมดธรรมดาไม่ได้เล่นมานานแล้ว โอเค ถึงนี่อยู่อีก โอเค ไปเล่นบ้างดีกว่า <coughs> อู้มีตัวให้บูสต์ด้วย เดี๋ยวขอเอาเซตเดิมมาก่อนเลยนะฮะ <coughs> ก็เสียงอาจจะ แปลกๆไปหน่อยนะ นี่ เอามาทุกมิดเลยดีไหมเนี่ย โอเค เอา ฮีชิเกอร์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาอะไรดี อืม อันนี้อะไรกัน ก็วางตามตะวันไปก่อน เจ้ามินตัวนี้ก็สวยใช้ได้เลยนะดูดิ เฮ้ย ซอมบี้อังคาแมน Come on come on come on ซอมบี้ Easy ซอมบี้ โอเค ตอนแรกก็พยายาม เก็บเงินให้ถึงสามร้อยอยู่ นี่ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนวีฟตรงนี้เลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวอัปเกรดตอนตะวันแป๊บหนึ่ง บน เราไม่ เราไม่เน้นใช้งานเราเน้นความสวยอย่างเดียวเว้ย โอเค อัปเกรดตอนตะวันต่อ เฮ้ย มันใช้แล้วแหละ โคตรเปลือง โอเค ดูนะ อู้ ตู้ม ตู้ม โอ้โห ดีจัดเลยว่ะ แมม มา ออกโรงบ้าง ฮิจิเกอร์ โอเค อัปเกรดตาลตะวัน คิดโคตรดีเลยที่เอามัน โอเค อัปเกรด เอาเฮ้ย สร้างแมป บน ไม่แตกอีก โอเค ผ่านแบบ easy ถึงแม้ตาลตะวันตัวหนึ่งจะอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ก็ถึง unlock P-port วัดได้เงินมาแล้วนี่ อ้อ เฟสเงินนี่เอง ปุ๊บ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 ปีปุ๊บ โอเค ห้ามใช้ตาลตะวัน